Welcome to TURBO CAR สวัสดีครับผู้ชมทุกคนวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับกระบะที่หลายคนรอคอยมากที่สุดรุ่นหนึ่ง นั่นคือ Mitsubishi Triton 2026 รุ่นใหม่ที่มาพร้อมความลับของความแกร่ง เทคโนโลยีล้ำสมัยและดีไซน์ที่ยกระดับขึ้นจนกลายเป็นกระบะที่โดดเด่นเหนือใคร ในวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสทุกมุม ทุกความรู้สึกและทุกการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ Triton รุ่นนี้แตกต่างจากรุ่นก่อนแบบชัดเจน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่สะดุดตา Triton 2026 มาพร้อมเส้นสายตัวถังที่คมชัดกว่าเดิม กระจังหน้า Dynamic Shield โฉมใหม่ที่ดูดุดันและทันสมัยยิ่งขึ้น ไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบและทรงรถที่สูงโปร่งทำให้ภาพลักษณ์โดยรวมดุดันแข็งแรงแต่ยังคงความพรีเมียมในแบบฉบับของ Mitsubishi ความลับของดีไซน์ใหม่นี้ไม่ได้อยู่แค่ความสวยงาม แต่ยังรวมถึงการปรับปรุงด้านอากาศพลศาสตร์ ช่วยลดแรงต้านลมเพิ่มความนิ่งและทำให้การขับขี่ที่ความเร็วสูงมั่นคงกว่าเดิมอย่างชัดเจน เมื่อเปิดฝากระโปรงคุณจะพบกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ที่ปรับจูนให้มีแรงบิดมากขึ้น ขับนุ่มขึ้นและตอบสนองไวยิ่งกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นการลากของหนักลุยเส้นทางออฟโรดหรือขับบนถนนเรียบ Triton 2026 ก็สามารถทำได้อย่างมั่นใจความเงียบภายในห้องโดยสารก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น เพราะ Mitsubishi ใช้เทคโนโลยีใหม่ช่วยลดเสียงและแรงสั่น จึงทำให้การเดินทางยาวๆรู้สึกสบายและผ่อนคลายมากขึ้น มาที่ภายในห้องโดยสารซึ่งถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด คุณจะสัมผัสได้ถึงความกว้างขวาง พรีเมียมและใช้งานง่ายมากขึ้นหน้าจออินโฟเทนเมนต์รุ่นใหม่ตอบสนองไว ใช้งานลื่นและรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนครบครัน วัสดุภายในแบบ soft touch ทำให้บรรยากาศดูหรูหรา ส่วนเบาะนั่งก็ถูกออกแบบให้โอบกระชับ รองรับสรีระได้ดีเหมาะสำหรับการเดินทางไกลหรือขับลุยทุกเส้นทาง นอกจากนี้ระบบความปลอดภัยยังจัดเต็มทั้งระบบช่วยประคองรถในเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และระบบเบรกอัตโนมัติเพิ่มความมั่นใจทุกครั้งที่จับพวงมาลัย แต่ความลับที่แท้จริงของ Mitsubishi Triton 2026 คือ ความสมดุล สมดุลระหว่างความแรงและความประหยัด สมดุลระหว่างความแกร่งและความสบาย สมดุลระหว่างดีไซน์ที่ดุดันและฟีเจอร์ที่ใช้งานได้จริง Mitsubishi ทำให้ Triton รุ่นนี้ไม่ใช่แค่กระบะทั่วไปแต่เป็นรถที่ตอบโจทย์ครบทั้งงานหนัก การเดินทางและไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ ถ้าคุณกำลังมองหากระบะที่แกร่งล้ำและครบจบในคันเดียว Triton 2026 คือรถที่คุณควรจับตามองมากที่สุด ฝากกดติดตาม TURBO CAR ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า